นิมนต์ครับหลวงพ่อ ไอ้แดง นี่มึงจะพากูไปไหนนะ ไปที่ที่ท่านจากมา
เจ็ดเดือนต่อมาสถานการณ์ภายในกรุงศรีระส่ำอย่างหนักหลังจากถูกพม่าล้อมไว้กินเวลานานถึงสิบสามเดือน คนในกรุงศรีแตกแยกขาดความสามัคคี บางคนจับดาบขึ้นฆ่ากันเองพร้อมยอมก้มหัวให้ศัตรูเพื่อเอาตัวรอด บางคนเห็นว่าอยู่ไปก็มีแต่ตายจึงพากันอพยพออกจากกรุงศรี แต่ทว่ากองทัพพม่ายังถูกต่อต้านอยู่เนืองๆโดยกลุ่มนักรบที่พวกพม่าเรียกขานกันว่า พวกโจรผีคาดผ้าพระเจียด เสียงคำร่ำลือนี้ล่วงรู้ถึงเนเมียวสีหบดีแม่ทัพใหญ่พม่า
ดูตัวจุยแต่เยจิตามาหปู ตาเปีย มาเตไนตา เอตากะ เดนกัน อโศกอาหาว ตีเนอชิเนกะ งาเตเวอสอนเทจี พงจีพลยะเตพู
เนเมียติอาบติ สยาดอธรรมโชเปยามันบาปยา
งาตีพงจีโก สู้โลกาบะ งาพิเศษชินเด
ที่ข้าเรียกทุกคนมาที่นี่เพื่อบอกว่า ข้าขาดการติดต่อจากกรุงศรีมานานแล้ว จึงไม่รู้ว่าศึกครานี้เราจะพ่ายหรือมีชัยต่อพม่าพิราใด ข้าจึงอยากให้พวกเราทุกคนช่วยกันคิด ว่าจะทำอย่างไรดี
บ้านห้วยแดงของข้ามีคนราวสองร้อย ถ้าได้รวมกับบ้านอื่นแล้ว ข้าว่าพวกเราน่าจะสู้กับพวกพม่ามันได้
พวกเองไม่รู้หรือว่า พวกบ้านละจันเนี่ย มันเพิ่งถูกพม่าฆ่าตายกันหมดข้าว่าอยู่เยี่ยงเนี้ยจะดีฟาพม่ามันจะทำอะไร อยากได้อะไร ก็ให้มันทำไปเถอะ
ข้าไม่เห็นด้วยเด็ดขาด ที่พวกเอง จะปล่อยให้พม่า มาย่ำยีรังแกข่มเหงพวกเราด้วยเด็ดขาด
ข้าก็เห็นด้วยว่าพวกเราอ่ะต้องรวมกันสู้ พอเรามีหลวงพ่ออยู่แล้ว ยังไง พวกเราจะต้องชนะแน่
หยุด พวกเองเป็นเยี่ยงใดกันในเวลานี้จะมาแตกคอกันทำไมเราควรรวมกันไว้ไม่ใช่หรือ
เอ๊ะ นี่ไม่ใช่หลวงพ่อธรรมโชตินี่ ข้าก็หวังว่าจะได้ผ้าประเกียรติมาไว้สักผืน
ตระกูลหลวงพ่อคงก็ขังไม่แพ้ใครหรอก
ขืนพวกเองเป็นอย่างนี้ เห็นทีจะถูกพม่าฆ่าตายกันหมด แต่ข้าว่า ทางกรุงศรีคงจะหาทางเอาชนะศึกอยู่ถ้ามีอะไรคืบหน้าข้าจะนัดมาหารืออีกที
ไอ้พญาทศ ถ้าทุกขนแห่งมีคนดีเยี่ยงเจ้าชาวบ้านจะได้มีที่พึ่ง เอาเอาเอามาเอาของดีกันได้แล้ว
ฆ่าพวกมันให้หมดและพระนั้นด้วย